อยากอาบน้ำอ่ะ <laughs> ช่วยด้วย เลือดหมูแบบไม่อาบน้ำ แกงกะหรี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ อยากอาบน้ำอ่ะ <laughs> ช่วยด้วย กินกันนะครับ อ๋อแล้วก็เอาต้มเลือดหมูไม่เอาเครื่องในพิเศษขอน้ำซุปเยอะกลับบ้านหนึ่งครับเมื่อกี้เขาบอก224ไม่รวมกลับบ้าน แต่เป็นของพี่กับเรานะสองคน